นี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งบ้านไม้ทรงสไตล์ไทยพี่น้อง สวยๆ งามๆ เนาะ อันนี้แม่นบันไดทางขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ทางเทิงเนาะ นี่ประตูทางเข้า นี่เจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่เนาะ เพิ่นใส่กระแจ ทางหลังมีห้องน้ำนำพี่น้อง นี่ลูกติ่งไม้เนาะ เฮ็ดด้วยไม้ทั้งหมดเนาะพี่น้องเนาะ ลูกติ่ง บรรยากาศมีทุ่งนาพร้อมพี่น้อง นี่จะเป็นศาลาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นศาลาบ่อนนั่งเล่นบ่อนนั่งหยังพี่น้อง เสาไม้ นี่เป็นบันได บันไดทางขึ้น ทำด้วยไม้ดู่ทั้งหมดพี่น้อง ไม้ดู่แล้วก็ไม้จิกเนาะ ไม้จิกไม้ฮังพร้อม ปนกันเนาะพี่น้อง เป็นบ้านสวนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่หั่นเป็นฟาร์มเลี้ยงงัวพี่น้อง แล้วก็มีแคมป์ มีฮ้านไว้เฟืองให้งัวเนาะพี่น้อง ตารางเทพื้นด้วยคอนกรีต แล้วก็ระบบไฟ แล้วก็โต๊ะนั่งเล่นนั่งหยังพร้อมเนาะ ถือว่าน่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศสดชื่น อ้อมๆ ไปด้วยธรรมชาติพี่น้อง มีภูเขาอยู่ ตัวนี้เป็นน้ำบาดาลเนาะ ที่เพิ่นเจาะมาใช้น้ำให้งัวให้หยังเนาะพี่น้อง จะเป็นบ้านทางหลังพี่น้อง ทางหลัง ทางข้าง ทางหน้าเนาะ สวยๆ งามหลายพี่น้อง น่าอยู่เนาะ เป็นทรงไทยงามๆ พี่น้อง ทรงไทยทรงลาวเนาะพี่น้องเนาะ ปนเปกันเนาะ นี่บรรยากาศอ้อมข้างพี่น้อง เพิ่นปลูกต้นไม้ไว้เนาะ มีต้นบักขาม ต้นบักม่วงเนาะ จะเป็นโคกเนาะ เป็นโคก เป็นท่งนา แล้วก็ป่าไม้จิกไม้ฮังพี่น้อง อ้อมทางข้าง นี่เป็นทางหน้าเนาะพี่น้อง สวยงามบ่พี่น้อง ถือว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งหลังเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้สำหรับบ่อนเป็นบ้านสวน โอ้ วิวบรรยากาศ บ่าวนํ้ามักหลายแบบนี้พี่น้อง งามๆ หลาย สุดยอดพี่น้อง นี่เป็นแคมป์ศาลาพี่น้อง ถือว่าเป็นศาลาเนาะ บ่แม่นแคมป์เนาะ เป็นศาลา ศาลานั่งพักหลิ้นเนาะพี่น้อง พักเซาพักหยัง นั่งหลิ้น เฮ็ดด้วยไม้ทั้งหมดพี่น้อง มุงด้วยกระเบื้อง ตัวนี้เป็นทางข้างเนาะพี่น้องเนาะ